สวัสดีค่ะ น้องแอ๋วคนอีสานค่ะ วันนี้น้องแอ๋วกับมาหาขัวบักหอยเก็บผักเนาะค่ะ แต่ก่อนสิลงหาขัวหอยกับเก็บผักก่อนค่ะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บผักแค่ปลาเนาะค่ะ ขาวเต็มต้นเลยค่ะ ก็จะเก็บไปลวกกินกับปนกับแก้วเนาะค่ะ มื้อนี้น้องแอ๋วกับมากับหลานสองคนค่ะ น้องแอ๋วกับสีซอยหลานเก็บก่อนเนาะค่ะ ดอกกำลังโลนไม้ค่ะ ดอกแค่ค่ะ นี่จะเป็นแค่ปลา ดอกขาวๆงามๆค่ะ มันเพิ่งร่วงเนาะค่ะ เก็บแค่ต้นสองต้นก็สิได้เต็มตาละค่ะ มื้อนี้ผักกับพ่อกินแล้วเนาะค่ะ หลังจากเก็บผักกันแล้วก็จะมาขัวหอยกันต่อเนาะค่ะ กับหลานไส้นี่ละค่ะสองคนมื้อนี้ขัวหอยค่ะ มาหาขัวบักหอย พ่อกบเขาง่ายค่ะ บักหอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งบักหอยน้ำน้องแอ๋วค่ะ หน่วยใหญ่บ่ค่ะพี่น้อง หอยหน่วยใหญ่ๆอ้วนๆค่ะหน้าเต็มๆพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ หน่วยใหญ่บ่ค่ะ บักหอยหมองนี่ก็หลายอยู่เนาะค่ะพี่น้อง นี่แต่หน่วยใหญ่ๆค่ะคุณน่ะ หมองนี่น้องแอ๋วได้หลายหน่วยอยู่ค่ะหกหน่วยค่ะ บักหอยตัวนี้จะเป็นบักหอยเกษตรเนาะค่ะ หนาเต็มๆค่ะพี่น้อง บักหอยมันก็อ้วนเนาะค่ะ
นี่พ่ออีกแล้ว
ค่ะบักหอยกับพ่อมีอยู่เนาะค่ะ น้องแอ๋วว่างจากให้จากสวนน้องแอ๋วก็มา หาอยู่หากินคือเก่าค่ะ มื้อนี้น้องแอ๋วกะหมานอยู่เนาะค่ะ ได้ ผักได้หอยได้กบตัวหนึงค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งบักหอยเนาะค่ะ นี่ละค่ะบักหอย หากับร้านกันสองคนเนาะค่ะมื้อนี้กะหมานอยู่ค่ะ กะสีบ่ได้หลายคือสุขังเนาะค่ะ อันนี้กะสิทั้งน้อยค่ะกะใกล้สิเต็มละค่ะ สำหรับคลิป หาอยู่หากินก็จบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ น้องแอ๋วกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแอ๋วในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไว้พ้อกันในคลิปใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้หอยกาบมา